สบายดีพี่น้อง ฮอดโฮงหมอแล้วพี่น้อง ນັ່ງຍົມດາຢູ່ນີ້ກະ ໂອ້ຍ ຫັນມາທາງນີ້ກະ
ຄັນເຈົ້າຢາກກວດແມ່ນຍາມມື້ເຊົ້າ
ຫຶ?
ນາ
ນາມົງ ບ້ານນາມົງ.
ພໍດີກະກວດເລືອດ ກວດເບິ່ງໂຕໄຂ້ໂຕເຈັບຫົວ ແລ້ວກະຊິກວດແບບເຊັກສຸຂະພາບ ກວດໄຂມັນ ແລ້ວກໍອາຫານມາ ລອງເບິ່ງ ຈະຊິເປັນບໍ່ ຫຼືວ່າຊິຝາກໄປຢູ່ໃໝ່
ບໍ່ໄດ້ວ່າຝາກໃໝ່
ແມ່ນຄ່ະ.
ຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າຜັດ.
ບໍ່ເຄີຍເປັນໂລກຫົວໃຈບໍ່? ດຶງເຂົ້າເວລາເມື່ອຍຫົວໃຈເຕັ້ນແຮງ.
ມັນກໍບອກອ້າຍລາວບໍ່ລາວອັນນັ້ນ ແລ້ວບໍ່ແລ້ວ ພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ລາວເອີ້ນໄປຖາມພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ສັກຢາທີ່ເນາະ ວິຕາມິນຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ວິຕາມິນທີ່ ວ່າຊິເປັນນີ້
ມີ
ເຂົ້າທີ່ໃດ? ມັນເຂົ້າຢາຍັງໄງ?
ສຕາມິນາ.
ເອີ ສະຕາມິນາ ມັນສົ່ງມັນໄປຄືສະຕາມິນາ.
ของมึงก็ซะอิหยังซะ ขนม สตามิน่าบ่มึงเข้าน่ะหรืออิหยัง
มันจะฝึกให้มือเดียวที่คันสลับ บ่ต้องเข่าอีกแล้วมันสิเกิน
รู้สึกสตามิน่า
สโลมที่มึงเข้าน่ะอิหยังเมื่อวานนี่นะ
เกินหัวใจตีไว้ต้องส่งขึ้น
ไม่สิจับ
เดี๋ยวให้ยาบำรุงหัวใจหัวใจมันตีสายลง
จับดิ
เมื่อยหัวใจจะเต้นไวกว่าปกติหั้นนะ บ่พาเฮ็ดเวียกหนักเด้อส่วนนี้นะ คันเฮ็ดแล้วมันสิเมื่อยตื่ม พักผ่อน นอนพักผ่อน ยาบ่เสื้อขายเสื้อยังก็บ่มีจักเสื้อเลย ขายยังก็ยังบ่
บ่ได้เป็นหยังพี่น้องหัวใจเต้นไว นี่แหละก็ห้ามเฮ็ดเวียกหนัก
ส่งปกติ หัวใจเต้นปกตินะ
ขาดของหวานต้องกินของหวาน เมื่อใดน้ำตาลหายลงหายลงโลดเด้อ
กินน้ำหน่อยไปเลยบอกให้กินน้ำ
ได้ยามากินพี่น้องอาการก็
ก็ยังกินน้ำหลาย
หัวใจเราเต้นไว
พักผ่อนหน่อย
บ่มีหยังหลายกวดเลือดก็ปกติ สาวน้ำมนต์ก็เพิ่นกำลังจัดยาให้กินปุ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นดุมาโรงหมอค่ะลี
เทละเม็ด
อ่ะ
สัตว์แข็งแรงคือกันนะ มีเส้นน้ำสัตว์แข็งแรง ดีก็พอกับบำรุงสมองสองอย่างวิตามิน
ออกมาพาเพิ่นมากินข้าวพี่น้อง ส่องว่าปัจจั่วทางหลัง ทองคำ สรุปแล้วพี่น้องบ่มีผู้ใดเป็นโรคหยังที่ร้ายแรงเนาะ
ก็อยากให้เนาะ
<laughs> หิวยามาเป็นพวงเป็นพวง
มันมียาแล้ว
บ่มีผู้ใดเป็นโรคหยังที่ร้ายแรงนะพี่น้อง
ก็ที่อยากไขมันตัวนี้เลย
พ่อเฒ่าก็หัวใจเต้นแรงแล้วก็กับขาดของหวานให้กินน้ำดุๆขาดน้ำพร้อมจะต้องกินน้ำหลายๆเด้อ น้ำนั่นแหละยืนหนึ่งร่างกายเฮานั่น ส่วนสาวน้ำมนต์ก็เพิ่นเอาเป็นหยังก็เฮ้ย
ฮะ
ส่วนสาวน้ำมนต์ก็เพิ่นก็จัดยาให้กินมากินเบิ่งยากวดเลือดก็มันบ่เห็นไขมันพี่น้องเป็นหยังจะบ่เห็นไขมันคันอยากเห็นต้องมาแต่เช้าเพิ่นว่าต้องบ่กินข้าว เพิ่นก็จัดยาบำรุงสมองให้ที่มันปวดหัวบางทีมันอาจสิเป็นนำสมองมันก็ได้พี่น้องเพราะว่าเลือดมันไหลเวียนขึ้นไป ไปเลี้ยงไป บ่ทั่วสมองมันที่อั่น หมอเขาเจ้าเว้างวดก่อนน่ะพี่น้อง เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง เว้าก็บ่เป็นโอ๊ย คันอยากกวดไขมันน่ะต้องมามื้ออื่นแต่เช้าต้องอดข้าวมาแล้วจั่งสิเห็นว่าซั่นกวดเลือดมื้อนี้น่ะบ่เห็นเลือดก็กวดมื้อนี้นะ เพิ่นเว้ากับมึงว่าจั่งใดซะเฮ้ยอั่นท่านหมอน้อยผู้เพิ่นนั่นกวดทางนอกน่ะเว้าให้พี่น้องฟังแหน่ดู เพิ่นว่าแนวใด
ก็คือสิลงไหว
ได้ยาหยังเพิ่นพกมา
ยาเซ
อันนั้นยาบำรุงสมอง
อืม นี่ดีวินหัว
อืม เดี๋ยวก็กูสิพาไปแวะซื้อยาดีไขมันนำกินมื้อหนึ่งบ่ได้ลงได้2-3มื้อ เออ มีหั้นแหละ มันก็เปลี่ยนติ พาผัวยายแปกินข้าวก่อนพี่น้อง เติมพลังก่อนจั่งเมือ ยาในเฮือนน่ะบ่กินเด้อบัดนี้ หยุดเด้อม่วนน่ะเด้อ เพราะว่าอันน่ะยาซุมเจ้าซื้อมากินเองแม่นบ่ หยุดซะก่อน
ยามันจัดให้
เออ ยาโตซื้อกินเองน่ะหยุด กินยาโตพี้ กินยาโตเพิ่นจัดให้นี่บัดนี้ กินยาโตเพิ่นจัดให้บัดนี้ หึ โอ้ย จะแม่นสาดเด้ จะแม่นมีแต่แนวอยากเด้ ตาเมื่อยนำมนเด้
กินบ่เบิดเลยเนาะ
สิตายแฮงเลย เออ อีหยังก็อยากไปจนเบิดบัดนี้
ผู้อยากบ่ได้กินเที่ยงทุเรียน ทุเรียน
เฝอเฮือน แม่น เฝอน้ำตก เออ
เป็นจั่งใด คิดอยากอยู่บ่
แซ่บเนาะ
หาบ่วงให้เนาะบัดนี้ ส่องหาว่าซั่นแหละบัดนี้ เอ้า บ่วงก็บ่แล่นออกมาหาติบัดนี้
กินไปแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมีหัวทางที่ยังอยู่
ฮะ
เดี๋ยวมีหัวทางที่ยังอยู่
อย่ามันค่ำบ่ บ่ค่ำ กินโลด หากะ 3 โมง อันนี้กิน สดใส สดใสแล้วสิพาไปนี่
ป้า คือบ่มาสั่งแต่มื้อวานลูกค้า
แซ่บบ่
เป็นไดการทาน
หลังจากออกมาแต่กวดกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาซื้อสังกะสีพี่น้อง สังกะสีให้แม่ใหญ่แป สังกะสี 20 แผ่น ลบสามอัน ตะปู 1 โลพี่น้อง ผัวยายแปก็ป๊บออกนั่งนอก บอกว่าแพ้แอร์เพิ่นว่า เพิ่นไอ ทั้งเงินมาโฮงหมอ แล้วก็เงินซื้อสังกะสี เงินค่าใช้จ่ายที่พาผัวยายแปมานี่เป็นเงินของลูกสาวหล้ายายแปเนาะพี่น้อง น้องชมพู่ หรือว่าสาวชมพู่ สาวหนองคาย พี่น้อง ลูกสาวหล้าเนาะ เพิ่นช่วยเหลือครอบครัวแม่ใหญ่แป เพิ่นเป็นลูกฮักหรือว่าลูกสาวหล้าแม่ใหญ่แปเนาะ เอ้า ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ หนูชมพู่กันนี่เนาะ โอ้ พ่อนั่งอยู่นอกพุ้นเด้อจ้า โอ้ นั่งว่าพึ่งพึ่งพึ่งอยู่ <laughs> ส่องหยังเด้ ส่องก็บ่เห็นดอก
มือแล้วก็สิไปดอกกระเทือ
แพ้แอร์พี่น้องแหละออกนางนอกไอร้ายแล้วออกนางนอกเพิ่นออกเองเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเขาถามภาษาออกมานางนอกยังแพ้แอร์เพิ่นน่ะ
เอานอกแค่เอล่ะ โอ้ยต้องออกนอกเลยนะว่าเท่าเลยว่า เพราะว่าอันนี้ทั้งนี้ผัดมันกี่นอนว่ะ นอนออกไปเจอนอนเนี่ย ปิดแอร์บ่ได้
มันปิดแอร์บ่ได้ เราแพ้แอร์คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยผู้บ่ถือกับมาอยู่แต่ความเย็นมันก็อยากไอเด้ทั้งไอทั้ง สารพัดแล้ว
เพื่อนพอดีแล้ว
ก็เลยออกไปนั่งนอกพี่น้องเอ้ยขอบคุณน้องชมพู่หรือว่าสาวชมพู่สาวหนองคายเนาะพี่น้อง ลูกสาวหลามีไงแปร ทั้ง สังกะสีทั้งผ้าพอเพิ่นมาตรวจเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ดีดีป่ะ
อยู่หมันคนเยินหาเงินหาคำก็ให้ได้เด้อ
อ้าว อยากกระลงเลยจะไปต่อ่
น้องชมพู สาวหนองคาย ลูกสาวหลาแม่ใหญ่แปร เอาสิได้ลาคลิปสมิเด้อจ้าสบายดีเด้อพี่น้อง
เมีย
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้พาพ่อยายแปรเมื่อก่อนสังกะสีก็ได้เดี๋ยวเบิ่งสิออกไปให้เบิ่งข้างนอกพี่น้อง พี่น้อง สังกะสี ปะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำนีละจ้า